ไปถึงต่างชาติ
พนัน 100,000ระยะมอเตอร์ไมล์ข้างหน้าฉันกินนายขาด
ฟิลิปปินส์อินโดมาเล
ถังแตกอย่างแกจะที่ไหนมาจ่าย
เวียดนาม
ถ้างานนี้สำเร็จก็มีจ่าย
อินเดีย
แค่สองไฟแดงเนี่ย พันแสน
เอาล้านหนึ่งไปเลย
semi-final ครับ ผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงอันดับหนึ่งผู้แพ้ชิงอันดับ3
สมาชิกทั้งหมดครับสี่คันนี้
ระดับอาจารย์ครับ สุเพชรชัยนาทครับกับป๋องแปนปาน้ำโพ qualify เข้ามาเวลาดีทั้งคู่ครับ รอบที่ผ่านมาครับ นี่คือเวฟ big block ครับ เครื่องยนต์แต่ละคันนั้น โอ้โห billet ทั้งคันครับ เครื่องยนต์ราคานับล้านบาทครับ แต่ละเครื่อง แรงไม่พอต้องทรหดด้วย เอาแล้วครับ คู่ชิงคู่รองชนะเลิศคู่แรก ตื่นเต้นแล้วพี่จิมมี่
โค่นแล้วถล่มเละเลย
เป็นแชมป์ในรุ่นของเวฟอวตาร
ที่สุดแห่งรถมอเตอร์ไซค์ทางตรงณสยามประเทศครับเวฟอวตาร ซีซั่นที่2
มันมากโอซามิ ขอบใจดอม รู้ไหมว่าฉันรอมานานแค่ไหน
เอาแล้วครับพร้อมครับ
บอกแล้วว่ามันไม่เห็น ฝีมือแน่ เขาปล่อยคันเร่งตอนถึงเส้นชัย
ท่ามกลางอุณหภูมิที่
เขาไม่ได้เหยียบเลย
เย็นยะเยือกครับลมพัดโชยๆ
ขอให้นายชนะ จะบ้าเหรอ แม่งเอ้ย
โชคชะตาวาสนา พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ออก ตอนนี้ออกมาไม่ได้ครับสูสีเหมือนกันได้มาสวนออกตัวมาอย่างสูสีอยู่กับทีมสุพรรณบุรีมิสเตอร์อาคอยเอาแล้วเว้ย400 เมตรอาคอยนำอยู่เว้ยอาคอยหนีแล้วเว้ยตอนนี้เต้มาสวนเอ็มเอกชาติจะตามอาคอยทันหรือไม่ทันทีมสุพรรณหนีเต้มาสวนหลับครับเรียบร้อยครับ โอ้โหทีมสุพรรณบุรีมิสเตอร์อาคอยเข้าเส้นชัยอะเฮือ อะเฮือเฮือ